เอาวิดีโออยู่บ่
เดี๋ยวเลยเหรอนี่ครับ เปิดฝาครอบวาล์วมาแล้วนะเนี่ยคันที่ออยเอนจินออยรั่วเนี่ยครับ ผมจะเห็นนี่แหละ <laughs> ว่าน้ำมันเครื่องแห้งเลยครับ แห้งเลยฮะนี่นะเป็น คราบดำๆเลยครับเนี่ย น้ำมันเครื่องเริ่มจะแห้งสาเหตุก็เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันซึมลงข้างล่างอ่า นี่ครับเริ่มดำแล้ว นะครับเหนียวเลยครับ อืมอย่าปล่อยปล่อยไว้นานครับเครื่องพังแน่ๆ เสียน้อยเสียยากครับเสียมากเสียง่าย อืม น้ำมันเครื่องนะไม่ใช่ยางมะตอยนะเนี่ย